กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพ ผมทนายอุทัยปลาทอง วันนี้มีข่าวดีอีกแล้วนะ มี เอ่อ เอฟ ซี นะบอกว่าไปเก็บเห็ดมาให้ดูหน่อย คือไปถ่ายตอนเก็บเห็ดหน่อย พอดีทำคลิปเยอะเนาะ ไม่ได้ไปนะ ก็ ก็ พอดี เห็ดที่ออกปีกายนี้มันออกถึงรอบมาแล้วนะ ออก อยู่เมื่อเช้านี้เขาได้มานิดหนึ่ง เราก็จะไปดูเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ จะไปเห็ด เห็ดปลวกนะ อยู่อยู่ในที่เดิมครับที่เดิมที่เราได้ปีกายนี้ครับ โอเคครับ ช่วงนี้นี่ พอดีหมาตัวหนึ่งมันตายนะครับ เราก็เลยได้หมามาอีกสองตัวเล็กๆ เราจะเอาไป <laughs> เอามาเลี้ยงนะเราจะไปเก็บเห็ดด้วยเนี่ยมันดื้อครับ มันดื้อเนี่ย
สวัสดีสวัสดีครับ เอฟ ซี เนี่ยลูก
สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยลูกเออจืดจืดจืด
ผมชื่อเต้าหู้ครับ
เออนี่เต้าหู้แล้วไอ้ตัวปลาโกไปไหนเนี่ย ปลาโกปลาโกไปลูกปลา เราจะไปเก็บเห็ดที่ ก็เดินออกจากบ้านมาประมาณ ยี่สิบเมตรสามสิบเมตรประมาณนั้นนะครับโอ้โหตัวนั้นไปไกลเลย ปลาโกมันไปดื้อดื้อมากครับ ดู
ตัวนี้คือปลาโก
ไอ้ตัวนี้ตา ตาดำ
อ่าสวัสดีครับนะสวัสดีครับ
เนี่ย
เอฟ ซี หน่อยเร็วสวัสดีครับเอฟซี
สวัสดีสวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับเอฟซี หน่อยครั
บั
บอ๋อป่ะป่ะไปเก็บเห็ดกัน
ไป มาเร็วกันเลย
ก็หญ้าก็ไม่ได้ตัดครับ มัน รกรุงรังไปหมด อ่ะเราไปเก็บเห็ดกัน ปกติเข้าทางนี้ไม่ได้เลยอะ
ไม่ได้ไม่ได้มันนี่มันนี่ลูก
โอ้ต้องต้องไปเข้าอีก ต้องไปเข้าจากป่าอินทผลัมมานะครับ โอ้ยเดินหน่อยลูกไอ้ มันติดขาตลอด
ป้าต้องอุ้ม ป้าต้องอุ้มสามตัวนี้เหรอ ลงสามลูกแล้วค่อยไปปล่อย มาลงตะกร้าลูกมา
เอา ใส่ตะกร้าไปด้วย อ่ะเราไปครับผม <laughs> ให้มันเดินเองโอ้ยไม่เป็นไรหรอก นี่คือ <laughs> เป็นบ่อน้ำนะครับ ก็ตรงนี้นี่เป็น เป็นเหมือนกับนี่คือแทงน้ำ แทงน้ำ ก็จะบริเวณนี้ก็จะชุ่มนะครับมันมีใบไม้ใบอะไรเยอะแยะนี่คือบ่อน้ำ ทีนี้เอ่อพอดีมัน
เข้าทางนี้ไหมคะเข้าทางนี้
พอดีมันมี มันมีเอ่อ จอมปลวกนะครับอยู่แถวนี้
เราปลูกนะคะ
ก็ก็โดยโดยนี่เราก็มาปลูกด้วยนะครับเอาพวก คือเราเอาเชื้อมานะ ก็ดูจาก YouTube เนาะเอาเชื้อมาแล้วก็ปั่น ปั่นแล้วก็มา รดนะครับ นี่ก็
ตรงนี้มีหน่อยนึงเอาก่อนนะ
ออกเอาไปเลยมันบานละ
เมื่อเช้าไม่เห็นนั่นเนี่ยเหยียบหัวแบนเลย
อืมมันรู้สึกจะบานแล้วนะครับ
เมื่อเช้าไม่
แต่เราก็ดูลำบากนะ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ แล้วก็ นี่คือเห็ดปวกประมาณ ประมาณเขาเรียกว่า ฤดูกาลของมันคือฤดูกาล อ้าวตัวนี้ไม่ใช่เห็ดปวกนะครับ ก็ เราก็จะไปดูที่ เตาถ่านเดิมนะครับ ที่มันออกเต็มปีกายนี้ ปีกายนี้น่าจะอ้วนกว่านี้นะ
ระวังหน่อยนะคะระวังหน่อย
แต่ปีนี้นี่ดู ก็ไม่อ้วนเท่าไหร่ อ๋อ นี่นี่นี่ครับ ก็อ้วนพอสมควรนะ
พรุ่งนี้อันนี้เก็บพรุ่งนี้
เออตัว ตัวนี้ก็จะเก็บ
เก็บพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะ ตัวนี้เพราะว่ามันยังเล็กมาก
ไม่ใช่หมดเลยอย่าไปแกะอย่าไปแกะนะคะ
เนี่ยมันก็
แตกๆนี่อย่าไปแกะป๊าป๊านี่ใช่หมดเลย
อ้าว นี่ก็เราก็จะเอาประมาณที่มัน
นี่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 
มันโตแล้วขนาดนี้โอ้
อ่าตัวเล็กไม่ต้องยุ่งนานเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าไม่เอาต้องเอามา
ก็มันอยู่ตาม
นี่นี่ค่ะ นี่มานี่
ขอบนี่เลยนะ นี่นี่ก็เกิดเหมือนเดิมกับปีกายนี้นะครับ นี่คือขอบ
ไม่ได้ลูกไม่ได้
ขอบไอ้
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ขอบเตาถ่านเราเตาถ่านเราก็ประมาณนี้นะ
เอาลูกดึงมา
<laughs> ผมไม่ได้ทำมาปีหนึ่ง
ข้างในก็มีข้างในก็มี
สองปี ข้างในก็ออกออกเหมือนกันนะ นี่ ออกสองสามดอกก็ก็มีเยอะอยู่ข้างใน
ตรงนู้นนะคะ นี่นี่
รู้ทีนี้เราก็
นี่
นี่
อันนี้เก็บพรุ่งนี้
ก็ตัวเล็กก็มีนะครับ
ขอบเต็มหมดเลยนู่นไปนู่น
ตัวอ้วนนี่ตัวนี้ ตัวนี้อ้วนมากเลยครับนี่นี่ดูดูดูอ้วนมากเลย
ป๊าป๊าจะเหยียบ นี่ป๊าป๊าจะเหยียบ
นี่ กลุ่มตัวเล็กๆนี่เราก็ต้องเอาพรุ่งนี้นะ แต่วันนี้นี่ก็ได้เยอะเหมือนกันดู ข้างนี้นี่เต็มไม่หมดเลยครับ ถ้า อุ้ยถ้าเดินเข้าไปก็ลำบากนะครับ คือลำบากนี่ไม่ใช่ลำบากผมนะมันจะเหยียบครับเต็มไม่หมดเลยนี่ ตามนี้เล็กๆนี่ก็ใช่นะนี่เราก็ต้องเอาเป็นวันไปนะพรุ่งนี้เอานี่นี่ นู่นเต็มหมดเลยเห็นไหม เต็มหมดเลยก็ข้างอยู่ข้างในด้วย เอาโอเคครับขอเวลาเก็บนิดนึง ครับเราก็มาดู การเก็บเห็ดนะครับ ประมาณนี้เนี่ยยังไม่เอานะครับนี่นี่ขนาดนี้คือมันยังเล็กอยู่ อ่าตัวนั้นคิดว่าพรุ่งนี้นะนี่นี่ยังยังเล็กอยู่ เพราะว่าในที่เราไม่จำเป็นต้องรีบนะ
นี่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 
อืมนี่นี่ยังเล็กอยู่แต่ตัวที่เอาคือโตโตกว่านั้นนิดหน่อยนะประมาณนี้ก็เอาได้แล้วครับนี่ เอาได้แล้วเพราะว่า เออกลัวมันบานเนาะบานมันก็ไม่อร่อยนะเห็ดนี่
ยังไม่หวาน
แกงมันจะไม่หวานนะครับนี่ดู ขนาดนี้ก็พอดีอยู่นะ คือได้ได้ดอกใหญ่ด้วยแต่ จะรอให้มันเหมือนเหมือนกันหมดนี่เราไม่มีเวลามาแต่ละครั้งนะครับ ตัวนี้เยอะครับช่วงนี้คือตัวนี้มันจะเยอะหน่อย มันเกิดที่เตาถ่านนะ ดู ดอกโตๆก็มีนะขานี่ขาอ้วนมากเลยตัวนี้ ที่เขาเก็บนี่นี่ทีนี้ เล็กๆนี่ดูครับนี่ ดูโอ้เต็มหมดเลยมันแย่งกันขึ้นนะ พวกนี้ก็น่าจะพรุ่งนี้นะถึงจะเอาได้ถึงถึงจะมาเอานะเพราะว่ามันยังเล็กอยู่หรือยังไงนี่นี่เอาไหมขนาดนี้นี่
ไม่มี ไม่เอา
โอ้ ไม่ต้องเอาออกมาหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันดันออกมาเองนี่เต็มไปหมดเนี่ย
ให้มันดันเองใช่ไหม
มันก็เลยดูดูเหมือน
อ๋อ
อื
เอาในนั้นให้หน่อยสิ
ม
ไม่เตา
นี่กำลังดันขึ้นมานะ เตาถ่านที่ผมไม่ทำสองปีปีนี้ปีปีที่สามแล้วนะ ดูตัวนี้ครับนี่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 ลูกออสถ้ามองไม่ดีมันดำเหมือนกันเลยนะ โอ้ดำเหมือนกันดู แตกขึ้นมาเลยกันนี่ตามรู คือมันไม่มีรูนะมันดันดันดินตัวนี้เป็นดิน ปลวกนะครับจอมปลวกผมเอามาใส่ คือเราต้อง คือกลัวความร้อนมันไม่เก็บนะเราต้อง อปิดปิดพวกนี้ให้หมดเลยนะ
นี่ใช่หมดเลยนะใช่หมดเลยนะ
นี่มันแตกอย่างนี้ก็ใช่ครับพวกนี้น่าจะอาละวาดแล้ว นี่เห็นเห็นอยู่ข้างบนก็มีนะ โอ้ปลวกทำงานได้ดีมากครับตอนนี้ เดี๋ยวจะลองไปเอาข้างในนี่มีอยู่ สองอันนะ สองดอกหรือว่าข้างข้างในข้างล่างอาจจะมีนะเดี๋ยวผมเข้าไป
ตรงนี้สามตรงนั้นหนึ่ง
ข้างในครับ เช้านะตอนเช้านี่คือได้ตัวนี้มาเอาไว้ในตู้เย็นนะเอาขาออกเรียบร้อยตอนเย็นเมื่อกี้นี่ที่ไปเอาได้ประมาณนี้นะได้ได้เท่านี้นะ ก็ประมาณถ้วยกว่าๆนะ สองอันก็น่าจะได้สองถ้วยพอดีถ้าแกงกินนี่ อยู่กันสองคนนี่ <laughs> กินไม่หมดนะครับ
ได้ยูโรหนึ่ง
ก็อาจจะได้หนึ่งกิโลครับประมาณหนึ่งกิโล แต่เห็ดปวกฤดูนี้นี่มันจะไม่ คือไม่หอมเหมือนต้นต้นฝนนะครับ เพียงแต่เราดูอาจจะมีดอกใหญ่อย่างนี้ก็ตามนะแต่มันเป็นน่าจะเป็นคนละพันธุ์หรือว่า พันธุ์แต่มันก็ดำอยู่นะ เราลองดูดีกว่าไม่ได้กินนะ <laughs> เหมือนกับเราปลูกไว้ที่นี่เลยนะ
เห็ดปลูกเห็ดปลูก
ก็เราเอาเอาเชื้อมามา มาปลูกนั่นแหละก็พอดีเราเลี้ยงเลี้ยงปลวกด้วยมันก็เลย ได้ได้เห็ดกินทุกปีเลยครับปีละบางครั้งก็สองครั้งนะคือ ปลวกก็จะทำเห็ดนี่คนละชนิดนะครับออกสีแดงกว่านี้ก็มีตัวสีดำนี่ก็เรียกว่าเห็ดข้าวดอปกติแล้วยังไม่มีข้าวดอนะผมก็งงอยู่ว่าทำไมมันออกออกไวอย่างนี้นะ
เกิดไว
เกิดไวนะหรือว่าไวโอเคครับวันนี้สบายท้องแล้ว <laughs> เอฟ ซี <laughs> สวัสดีครับ